ปัจจุบันเทคโนโลยีได้มีการพัฒนาก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เรามีส่วนเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่สามารถตอบสนองความต้องการพื้นฐานในชีวิตประจำวันได้รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ IoT Smart Home หุ่นยนต์ดูดฝุ่นในบ้าน ไปจนถึงหุ่นยนต์บริการในห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร หรือโรงพยาบาล จากการส่งเสริมของภาครัฐ ให้ผู้ประกอบการนำเทคโนโลยีมาใช้ในภาคธุรกิจมากขึ้น เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นได้มาตรฐาน และมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค จึงได้สนับสนุนให้มีแพลตฟอร์มที่ให้บริการทดสอบรับรองหุ่นยนต์บริการ และผลิตภัณฑ์ IoT เพื่อรองรับผู้ประกอบการในประเทศ และการนำเข้าจากต่างประเทศ ด้วยความร่วมมือที่เข้มแข็งของ สาม หน่วยงาน ภายใต้การดูแลของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช ได้แก่ ศูนย์ทดสอบผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ สทอ หรือ พี เทค ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ เน็กเทค โดยห้องปฏิบัติการทดสอบซอฟต์แวร์ Squad และเขตอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ประเทศไทย Software Park Thailand จึงได้จัดตั้งโครงการยกระดับศักยภาพอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์หุ่นยนต์บริการ และผลิตภัณฑ์ IoT ของไทยสู่ ASEAN โดยมีกิจกรรมและบริการเพื่อสนับสนุนและเชื่อมโยงตลอดทั้งกระบวนการ ตั้งแต่กิจกรรมการพัฒนานวัตกรรมและผู้เชี่ยวชาญด้านคุณภาพ มาตรฐาน ด้วยหลักสูตรฝึกอบรมให้ความรู้ ให้คำปรึกษา ตลอดจนบริการโครงสร้างพื้นฐานเพื่อส่งเสริมระบบนิเวศ Ecosystem สำหรับนักพัฒนาและผู้ประกอบการ ให้มีโอกาสได้ใช้เครื่องมือและทดลองปฏิบัติจริง ในสถานการณ์เสมือนจริง กิจกรรมการทดสอบและรับรองมาตรฐาน บริการให้คำปรึกษาโดยผู้เชี่ยวชาญ รวมถึงบริการทดสอบซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ ตามมาตรฐานสากล เช่น ไอ เอส โอ ไอ อี ซี มอก และ กสทช ครอบคลุมด้านความปลอดภัย รวมถึงประสิทธิภาพการใช้งาน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค และยังมีการออกเครื่องหมาย ซี อี Mark และ P Mark ซึ่งรับรองได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศ และนำเข้าที่ผ่านการทดสอบ สามารถใช้งานได้ในประเทศ และส่งออกได้อย่างมีคุณภาพ กิจกรรมการส่งเสริมผู้ประกอบการธุรกิจดิจิทัล ด้วยการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานพันธมิตร ทางภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศ ในการสร้างโอกาสให้นำสินค้าและบริการออกสู่ตลาด การขยายช่องทางการค้า การจัดบูธแสดงสินค้าและนิทรรศการ การเจรจาจับคู่ธุรกิจเพื่อพัฒนาธุรกิจให้มีขีดความสามารถการแข่งขัน ทั้งในและต่างประเทศ ตลอดจนยกระดับภาคอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืน ทั้งหมดนี้เพื่อเป็นการยกระดับเร่งขยายขีดความสามารถให้การรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์หุ่นยนต์บริการ และผลิตภัณฑ์ IoT ในระดับสากล รวมไปถึงส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรม และอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของไทยให้เติบโต และก้าวไปในโลกแห่งอนาคตอย่างมั่นคง